อ่ะ ครับ สวัสดีครับ เอาเรามาติดตาม รถ พี่นนท์นะครับ รถเสี่ยนนท์ครับอ่ะอ๋อ ก็ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะ
เดี๋ยวมายังไม่ตื่น
วัน <laughs> วันนี้ถอดคนเดียวครับก็
ใครเมื่อวานใครมาถอดมันเปื่อยอะ
ผมก็เพิ่งจะมาครับเพิ่งจะเข้ามาครับผม
เดี๋ยวน้องครับ
เข้ามาก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วแหละนี่
ไม่ครับ
ก็ถอดหม้อนงหม้อน้ำออกจะเอาเครื่องออก
สาย สุดสี่เลนนะบ้านอยู่สุดสี่เลนอ่ะ
จะยกเครื่องลงครับ
สุดสี่เลนสาย
ถ้าจะยกเครื่องลงก็ต้องเอาเกียร์ลง เอาเกียร์ลงก่อน
ซ้ายมือบ้าน
ครับ
ชื่อแท็กอะ
อะไรครับ
ฮะ
อะไรครับ
ที่พ่อมันเป็นยามอยู่ทางหลวง
อ๋อ
ยกหัวลงด้วยไหม
นั่นแหละ
ยกหัวลงก็มันไม่ต้องไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น เราเอาแค่เกียร์ลงพอ นี่
ขยันเลยนี่
อันนี้โอ้วันนี้นั่นลมอะไรพัดมานั่นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์หน่อยลมอะไรพัดมาเนี่ย มันก็ไม่มีพายุนะ
พายุแรง
<laughs> มันไม่มีพายุเด้นี่
พายุโชย
เออ มันเป็นยังไงมันเป็นเดี๋ยวฮะ
ไม่ โอ้ยิ่ งกว่าพายุอีกเนี่ย
ยิงว่าพายุอ๋อ
ดังมัน
แล้วรู้ได้ไง
โอ้ FC เนาะ
FC
ติดตามเห็นแต่ไม่ได้มาก็ติดตามทุกคนนั่นแหละ
ไม่ใช่
เอ้ย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปชุบเลยอ่ะ
เลื่อนเลื่อนดูเห็น
อ๋อเลื่อนดูแปลว่าเลื่อนดูเห็นก็เลยว่าเฮ้ยรถเขาอยู่ไหนวะสังเกตดูใช่ไหมเออ
เอาไปขึ้นไปลากไปอะไรมาหมดเลยลากเข้าลากออก
โอ้
ดูหมดเลย
รู้หมดเลย ก็เลย นี่เนี่ยปกตินี่หลบครับคนนี้ เป็นนายหน้าที่ ไม่อยากจะพูดเลย
ไม่พูดเรื่องรถอย่าไปพูดเรื่องอื่นเลยโอ้โห
โอ้โอ้
อย่าพูดเรื่องงาน
เออไม่พูดเรื่องงานเอาพูดเรื่อง
พูดเรื่องอย่าไปพูดเรื่องงานอย่าไปพูดเรื่องการเมือง
งาน เดี๋ยว รู้สึกว่าเดือนไหนจะหมดเงินหมื่นเงินแสนนี่
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้
ใช่ครับปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้
ใช่ครับ
จะหมดเงินแสน
ใช่ครับ
นี่แหละผมบอกให้ไปสะเดาะเคราะห์นานแล้วไม่ไป เป็นไง
หมดเงินแสนครับเงินแสน
1 บวก 1ได้2
หนึ่งหมื่นได้สอง <laughs> ใช่ครับ
ก็เลยหมดเงินแสนเลย โอ
ก็เอาแบบ
้
เรียบเรียบเรียบ
เสียมิม แหมไอ้คนรักกันแท้ๆบอกว่าแสนผี
ได้ล้านได้ล้านแล้วเสียเงินได้ล้าน
ได้ล้านแล้วได้ล้าน
ไม่ คนอยู่ด้วยกันคนรักกันบอกว่าแสนขโมยอ่ะ <laughs> ถ้าลูกได้ยินนี่น้อยใจตายหาเลย
ไม่มาไม่ได้เพราะว่ากำลังโด่งดังในโลกโซเชียลโอ้
อ๋อกำลังโด่งดัง กำลัง
เปิดไปนี่เจอทุกช่องอ่ะ
กระแสกำลังมาแรง
หน้าเพจหน้าโฟหน้า YouTube หน้าเพจหน้าเฟซ
นี่
ขึ้นหมดอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้
โอ้ยรถ
ดังมาก ไม่มาไม่ได้อะ
เออ
ยังไงก็ต้องมา ติดธุระติดอะไรก็ต้อง
ก็ต้องมา
ครับ
โอ้ รถคนดังเนาะ
ใช่ ตอนนี้เป็นกระแสแบบโด่งดัง
ไอ้เหมือนกับถ้าจะแต่งเป็นคำกลอน รถคนดังพังทีหนึ่งนี่ เลื่องลือไปถึงเมืองนครหนึ่งก็ว่าเนี่ย
มันต้องมาเกาะมาติดสถานการณ์
สถานการณ์
ใช่ครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของกันก่อน เป็นไงบ้าง ที่มีแต่คนเขาแบบ โอ้โห รถเสี่ยนนท์พังเลย อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย เป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
ดีใจ
มาให้กำลังใจไง
ใช่ไหม โอ้
ถ้าพังแล้วไม่สนใจ
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เขามาเต็มเลยอ่ะ จากคนที่ไม่เคยดูก็ดูอ่ะ
ไม่ แต่ในโลกโซเชียลนี่ยังเดือดเลยนะ
อุ้ย เดือดเลย
เดือดแบบ
อุ้ย ด่ากันเองก็มี
รู้สึกไม่ละลายอีกเหมือนกัน
น่าจะเดือดกว่าเครื่องรถ
โอ้ เดือดกว่า โอ้
มีแต่ช่างระดับปรมาจารย์เลยนะ ในคอมเมนต์
มีแต่คอมเมนต์มาเนาะ โอ้โห อย่างนี้แหละ
ช่าง รถแรง ช่างออนไลน์
ใช่ แหม มีคนหนึ่งนี่กำลังเอาสามใบปัดไปยกอะไรก็ไม่รู้นี่ ถ้าคนนั้นมานี่เดือดยิ่งกว่าโซเชียลอีก <laughs> เดือดไหม เดือดไหม
เดือด
<laughs> โอ้ เดี๋ยวถามเสี่ยมิมต่อดีกว่า
ครับ
เขาจะหมดเงินแสนเนี่ย เราต้องถามเขาให้หนักๆหน่อย แหม ไปยืนข้างกันอีก
เอา
หมดเงินเหมือนกัน
หมดเลยก็ได้หลาน ได้หลานมาเลี้ยงเด็ก
ได้หลาน
เดี๋ยว ว่าแต่เขานี่เจ้าของนี่ เห็นบอกว่าหาฤกษ์หายามแล้วเดี๋ยวนี้
หาไว้นานแล้ว
โอ้ หาไว้นานแล้ว
ยังไม่ได้เปิดโปงใช่ไหม
โอ้ เอาเด้อ FC ใครเป็น FC นัชนิน หรือสราวุธนี่ หรือดัมซิ่งดินด่วนนี่ ปีใหม่เจอกันแน่
สนั่นแน่
สนั่นแน่
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นรถแห่คันไหน
เออ เออ
เดี๋ยวถึงใกล้ๆงานค่อย
คอมเมนต์มาได้เลยว่าจะให้เอารถแห่คันไหน
เอาลำโพงบลูทูธไปเปิดแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ คนดังแต่งงานมันไม่ได้
โอ้
ต้องอลังการหน่อย
ประหยัดนี่ ประยุกต์ประหยัด เอาลำโพง
เดี๋ยวเอาข่าวมาด้วยไหม เอานักข่าวมาด้วยไหม นักข่าว
เฉพาะ FC นะ เฉพาะแขกที่เชิญนี่ก็เป็นร้อยเป็นพัน
เป็นร้อยเป็นพันแล้ว FC มาอีก
ไปอีกอ่ะ
โอ้ย
มันต้องยิ่งใหญ่อลังการมันไม่ได้
ขนมจีนนี่ต้องทำน้ำยาแบบเยอะๆเลยอ่ะ
ไม่ได้บอกใครหรอก
ใช่ไหม
เงียบ
ๆ แน่ มีแต่ไปบวชอยู่กับป่าคนเดียวแล้ว จัดเงียบ
ๆ จัดเยอะก็เปลืองดิ
ใช่ ถูกต้องครับ
โอ้
จัดเยอะก็หมดเยอะ
อันนี้ขนาดไม่บอกได้นี่ ผมลงไป <laughs> เขารู้กันหมดเลยนี่
บอกอยู่แต่ไม่ได้เชิญ
โอ้
ผิดกฎหมาย
ไหน
ผิด
ผิดครับ
จริงเหรอ
ผิด ผิด
ถ้าไปยิงเขานะ
ถ้าไปยิงเขาอ่ะผิด ใช่
ถ้าไม่ยิงไม่เป็นไร
แต่ถ้าถือก็ต้องเอาผ้าเอาอะไรห่อให้มิดชิด
มาไม่เจอเจ้าของเขาด้วยนี่ เขาจะว่าอะไรไหม
ไม่ว่า
นี่
ไม่ว่า
เดี๋ยวว่า เอ้ย อะไรว่ามาไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยว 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 ก็คิดดูขนาดแต่ผมต้องแอบมา
กล้องวงจรปิด
นี่
นู้นเขาตั้งอยู่ไว้ตรงนู้น จุดมุมนู้น
นี่
นั่นแหละ เขารู้หมดแหละ ใครมา
รู้ไหม
รู้ เขาเปิดกล้อง เขาเปิดกล้อง เขาบอกว่าไม่
มือถือ
เออ เขาเปิดกล้องนะ เขาบอกว่า อู้ ไม่เห็นใครหรอก มีเห็นคนเดียวแหละ เขาว่า <laughs> เอ้า ก็มันโกดังผมเนาะ <laughs> ผมจะเข้าจะออกตอนไหนก็ได้
เวลาอาจารย์ชายขี่รถเข้ามาปุ๊บ เขาจะถ่าย นั่งถ่ายตรงนี้ เขาจะถ่ายซูมมา
เออ ถ่ายกันซูมมาใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์มา มาแล้ว มาแล้ว ได้เวลา เขาจะนั่งภาคอย่างนี้
เออ
มาแล้ว มาแล้ว ได้เวลา ขายจริงไหม รถขายจริงไหม
ขาย 600,000
ฮะ
เอาว่ะ 600,000
รถตอนนี้ผมตีให้ 450,000 ตอนนี้คันเนี้ย
450,000 ผมเอาไปจอดทิ้งอยู่กับป่านู่น <laughs> มันขายดอก เอาไปขับไป มันไปจอดทิ้งอยู่ในเขื่อนนู่น
เอาไปวิ่งอะไรอะ งานนะ มีงานวิ่ง
450,000 ก็พอแล้วเนาะ
แล้วรถเจ้าของนี่ แต่รถผม 400,000 นะ รถเจ้าของนะเท่าไหร่
55
<laughs> โอ้ ที่ว่ารถเจ้าของตี 55 รถผมรถรุ่นใหม่ตีให้ 400,000
ครับ
เออ เนาะ เป็นธรรมดี ยุติธรรมดี
เขาก็สงสารเนาะ เรายากจนเขาก็เพิ่มเงินให้
อ๋อ ใช่ไหม เหมือนแมคโครเล็กกับแมคโครใหญ่แล้วเนาะ
ใช่
แมคโครเล็กอะทำถูกอะแต่หลายชั่วโมง แมคโครใหญ่ทำแพงแต่ชั่วโมงเดียว เลือกเอา บางคนฉลาดเอาแมคโครเล็ก
มันอยู่ที่ดุลพินิจ
เออ
แต่ละบุคคล คนเราคิดไม่เหมือนกันเด้
ใช่ไหม
10 คนก็ 10 อย่างเลยเด้ ความคิดจะไม่เหมือนกัน
นั่นเนี่ย โอ้ นั่งคุยกัน
ถ้าคิดเหมือนกันมันจะไม่มีการพนันเกิดขึ้นอ่ะ
<laughs> ความคิดไม่ตรงกัน
ต้องมี
การพนันต้องเกิดขึ้น
อะไรก็อะไรสักอย่าง ใช่ไหม
แหม นั่งคุยกันตั้งสามคน ให้คนรื้ออยู่คนเดียว ไม่มีใครเห็นใจเลยเนาะ
ไม่ ถูกต้องแล้ว เวลารื้อคนเดียว เวลาประกอบจะได้ประกอบถูก
ใช่ รื้อคนเดียวก็ประกอบคนเดียว
โอ้โห ถ้าให้ผมรื้ออะแป๊บเดียว แต่ไม่รู้ประกอบแค่นั้นแหละ
คนรื้ออะไรประกอบถูก คนไม่รื้อ
จำได้หรอก
ประกอบไม่ถูกหรอก
เดี๋ยวช่างเก่งมาก็จะได้มาบ่อยกว่านี้อีก นั่งเฝ้าอยู่เลย
<laughs> ช่างเก่ง คิดด้วยดีเด้อ เสี่ยมิมบอกว่าถ้าช่างเก่งมาจะมาบ่อยเลย
นั่งเฝ้าอยู่
มานั่งเฝ้าอยู่เลย โอ้ เอา วันนี้เราก็มาวันที่ 2 ครับ มาดูว่าเสี่ยนนท์เขามีคนช่วยถอดไหม ไม่มีครับ
ได้เอารถไปเข้าเลย
เมื่อวานที่ช่วยถอดก็อยากรู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร เอา เดี๋ยวเจอกันคลิป
หมดเวลาก่อนนะ
ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ